หาความยาวของค่า x ในรูปของสามเหลี่ยม ABC ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ข้อนี้มาดูทางเลขาคณิตมั่งนะครับข้อนี้เขาบอกว่า AP นะครับ AP ยาว 20 นะครับ แล้วก็ AQ ยาว 6 นะฮะ แล้วก็ BP กับ CQ นี่คือ x เหมือนกันนะฮะ x เท่ากันทั้ง 2 อันเลยนะ แล้วก็บอกว่าพื้นที่อะไรครับ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยม APQ ตรงนี้นะครับ รูปนี้นะ สามเหลี่ยม APQ เนี่ยมันเท่ากับอะไรฮะ สามเหลี่ยม APQ เท่ากับสี่เหลี่ยมอะไรครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมอะไรนะ BCQP BCQP อ๋อ สองอันนี้มันเท่ากัน อันนี้กับอันนี้เท่ากันนะฮะ โอเค ยังไงต่อ โอ้ keyword ของข้อนี้รู้ไหมคืออะไร ใครเห็นบ้าง keyword ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ มุม A นะครับ มันเป็นอะไรครับ มุม A เป็นมุม 90 องศา เป็นมุมฉาก มุม A เป็นมุมฉากนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่ให้ตัวนี้มาเรียบร้อยทำไม่ได้ <laughs> โอเค มาดูครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะมาดูว่า เฮ้ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่ล่ะ สามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม ABC สองอันนี้เท่ากันนะ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมตรงนี้เข้ากัน สามเหลี่ยม ABC คือสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่นะ มันย่อมเป็นอะไรครับ ย่อมเป็น2เท่าของอะไรครับ ย่อมเป็นสองเท่าของสามเหลี่ยมนี้เนาะ สองเท่าของสามเหลี่ยม APQ ถูกต้องไหมครับ อันนี้สมมติอันนี้เป็น10อันนี้เป็น10สามเหลี่ยม ABC ต้อง20เป็น2เท่าเนาะโอเค อันนี้ไม่เท่ากัน อันนี้มัน ลบไปก่อนนะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็แทนค่าครับ สามเหลี่ยม ABC หาจากอะไรครับ มันมีด้านเนี่ยมุมด้านตั้งฉากกันเนี่ย AC กับ AB ตั้งฉากกันนะ ก็ใช้สูตรอะไรครับ1ส่วน2คูณกับ ฐานก็คือ x บวก6นะ ฐานคือ x บวก6สูงก็คืออะไรครับ20บวก x 20บวก x ไปนะครับ2เท่าของสามเหลี่ยมอะไรครับ APQ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันเพราะใช้มุม A ร่วมกันนะฮะก็ฐาน1ส่วน2คูณฐานคือ6คูณสูงก็คือ20ตัดกันยังไงคราวนี้เอา2ตัดแล้วกันอ่ะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ6คูณ20ได้120แล้วก็ย้าย2เนี่ยจากหารย้ายมาคูณอีกรอบนึงโอเคฝั่งนี้ก็กระจายนะฮะเหลือ x บวก6กับ x บวก20แล้วกันสลับที่กันเนาะ กระจายมาเลยครับก็จะกลายเป็น x กำลัง2นะ x คูณกับ20ได้ 20x 6คูณ x ได้ 6x ไปนะครับ6คูณ10 20ก็เลยกลายเป็น120นั่นเองนะครับนี่ได้240นะ จัดรูปนิดหนึ่งนะครับx กำลัง2บวกกับอะไรฮะ 26x 120นี่จากบวกให้ย้ายข้างไปลบก็น่าจะเหลือติดลบ120เท่ากับ0แยกตัวประกอบได้ไหมแยกตัวประกอบออกมา อะไรที่คูณกันได้120แล้วผลสุดท้ายติดลบแปลว่าต่างกันอยู่26ต่างกันอยู่26โห120มีเยอะแยะครับ เอาอะไรดีล่ะเอา โหเยอะมากนะฮะ อ๋อดูแล้ว30อะไรครับ30คูณ4ได้ไหม30คูณ4นะฮะพจน์ท้ายเป็นลบเครื่องหมายเหมือนกันเอาเครื่องหมายต่างกันพจน์ท้ายติดลบเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นบวกบวกต้องมากลบต้องน้อย แสดงว่าค่า x ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับจากบวก30ก็เปลี่ยนเป็นลบจับเป็น0นะ เป็นลบ30จากลบ4ก็กลายเป็นบวก4ลบ30ไม่ใช่ครับ ดังนั้น x ข้อนี้ความยาวจะต้องเป็นค่าบวกตอบ4นั่นเองโอเค